ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับกับเพจคนเหนือนะครับท่านครับวันนี้นะครับรายการไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับก็ได้มาถึงวัดลำดับที่เจ็ดสิบหกแล้วนะครับเนาะ ก็ผมยังอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับเพราะว่าจังหวัดพะเยานี่ผมเคยไปรับราชการที่จังหวัดพะเยากันหลายปีนะครับเพราะฉะนั้นได้มีโอกาสไป ไหว้พระแล้วก็ไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในพื้นที่ของวัดวาอารามในจังหวัดพะเยาก็จำนวนนักทีเดียวนะครับดังนั้นนะครับในช่วงนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพะเยานะฮะวันนี้นะฮะไหว้พระ หนึ่งพัน วัดนะครับผมมาถึงวัดลำดับที่เจ็ดสิบหกแล้วนะครับเนาะใกล้จะถึงใกล้จะถึงร้อยแล้วนะครับเนาะทั้งหมด หนึ่งพัน วัดนะครับเพื่อเป็นการปฏิบัติบูชานะครับ ท่านครับวันนี้นะครับไหว้พระ หนึ่งพัน วัดวัดที่เจ็ดสิบหกนะครับผมมาพาท่านมาที่วัดแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ห่างออกจากตัวเมืองก็ประมาณมาถึงสิบกิโลนะครับนั่นก็คือวัดถ้ำผาเกียงหรือหรือวัดผาธรรมนิมิตนะครับวัดนี้ไฮไลท์และจุดเด่นและก็ที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ การแกะสลักนะครับหน้าผาหินนะครับหน้าผาหินนะฮะ แกะสลักเป็น สถาปัตยกรรมนะครับเป็นพระพุทธรูปต่างๆปางต่างๆนะครับซึ่งโดยสลา ช่างแกะสลักจากเมืองพะเยานะฮะดังนั้นนะครับวัดนี้จึงมีความสวยงาม คือตลอดแนวของหน้าผาในบริเวณวัดเนี่ยจะมีการแกะสลักนะครับพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับพุทธประวัติต่างๆนะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับ เป็นการแกะสลักหินนะครับหินหินทรายนะฮะซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของ ดอย <coughs> เป็นห้องดอยอย่างครับดอยที่ มีหินผานักๆเชื่อมต่อกับ บอสิบสองนะครับดังนั้นนะครับวันนี้นะครับผมพาท่านไปรู้จักและไปชมความงามของ ภาพจิตรกรรมแกะสลักจากหน้าผาครับที่วัดผาธรรมนิมิตครับ เที่ยวชมอุทยานพุทธศิลป์เมืองพะเยา ทึ่งในฝีมือการแกะสลักพระพุทธรูปบนหน้าผาหินของเจ้าอาวาสที่จำพรรษาอยู่ในวัดเพียงรูปเดียววันนี้ผมขออาสาพาท่านไปเยี่ยมชม อุทยานพุทธศิลป์ที่วัดห้วยผาเกียงหรือสำนัก วิปัสสนาธรรม ผาธรรมนิมิต บ้านห้วยผาเกียงหมู่ที่สิบสองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ซึ่งกำลังถูกกล่าวขานถึงความวิจิตรงดงามของพระพุทธรูปแกะสลักจากหินปาง ต่างๆวัดห้วยผาเกียงแห่งนี้ตั้งอยู่บนเขาที่มีแต่หินหรือหน้าผา เป็นหินล้วนๆและยังเป็นแนวเขต เดียวกับเมือง โบราณเก่าหรือที่เรียกว่าเมืองพะเยาหรือพะเยาในปัจจุบัน จนมีผู้คนทั้งในและต่างจังหวัด ตลอดทั้งชาวต่างประเทศเดินทางมาเที่ยวชมอุทยานพุทธศิลป์ที่เกิดจากการแกะสลักของพระสงฆ์รูปหนึ่ง กันอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่บนเขา สามารถมองเห็นแนวเขตเมืองโบราณเก่าแก่ของเมืองพะเยา และความเป็นธรรมชาติที่มีป่าไม้ปกคลุมไปทั่ว พระบรรเลงสุมโน อายุ หกสิบ ปี เจ้าอาวาสวัดห้วยผาเกี๋ยง หรือสำนักวิปัสสนาธรรม ผาธรรมนิมิต ท่านได้จำพรรษาอยู่ในที่วัดแห่งนี้เพียงรูปเดียว มาตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยมาพักในที่สถาน ที่บ้านห้วยผาเกี๋ยง ซึ่งมีหน้าผาหิน ยาวเงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมจนถึงปัจจุบัน
อ่าวัดนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนาะ อืมตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคม อ่ามันก็เป็นป่าล้วนๆน่ะ ก็มาหันหน้าผา ว่าเอ๊ะหน้าผานี่งามน่าจะอยู่ได้ น้ำก็บ่มีไฟก็บ่มี ก็มาบุกเบิกอยู่ไปตอนแรกก็มาธุดงค์อ่ะ มาดงอยู่ไปเพราะมันสงบดีเนาะ อยู่ไปอยู่ไปเมินไปก็ มีกุฏิมีอย่างขึ้นมามีศาลามาก็เลยเป็นวัดเป็นวามา พอมาตอนหลังมาพิจารณาว่าเออหน้าผานี่เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ก็เลยคิดจะสร้างพระพุทธรูปไว้ที่หน้าผานี่ให้มันเป็นที่จรรโลงใจเนาะมันเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ก็เผอิญในช่างดีก็ช่างของจังหวัดพะเยาเราเนี่ย มา ช่วยแกะสลัก โดยเฉพาะ พระนอน องค์ที่เขานั่งอยู่เนี่ย อ่าเป็นตัวแทนของในหลวง คือ อ่าแกะสลัก เนื่องในโอกาสที่ว่า ในหลวงเปิ่น อายุครบแปดสิบปีต่อพระพุทธเจ้าพอดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อ่า เอามาพิจารณาว่าโอ้ในหลวงนี่เปิ่นบำเพ็ญบารมีมาเทียบเท่าโพธิสัตว์ ก็เลยยกในหลวงขึ้นเป็นโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ซึ่งก็ประกาศเป็นพระพุทธรูปองค์นี้ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์แตกต่างกับ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านี่ต้อง นอนตะแคงขวาเป็นน้องสีหาสายญาติ แต่องค์นี้เป็นโพธิสัตว์ชื่อว่าพระศรีนวมินทราทิตมหาโพธิสัตว์ ซึ่งตะแคงซ้าย มีชื่อว่าปางกามโภคีสายญาติ กามะเป็นภาษาบาลีแปลว่ายินดี คือผู้ที่ยังยินดีในโภคทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติอยู่ แต่จะมาตรัสรู้ในภายภาคหน้า คือโพธิสัตว์องค์ที่หน้าผาที่เราแกะอยู่นี้
วัดห้วยผาเกี๋ยง ได้ขออนุญาตตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้รับประกาศตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บนเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ บริเวณพื้นที่ทางทิศตะวันออกของวัดมีวัดร้างที่พบแต่ซากหินหรือเนินดินอยู่ห่างกันเป็นระยะระยะประมาณ ห้าร้อย เมตร นอกจากนี้ยังพบเศษกระเบื้องดินเผาอยู่เกลื่อนกลาดเพราะการไถพรวนของรถไถ ต่อมาพระบรรเลงคิดสร้างพระขึ้นมา โดยการเอาหินตามหน้าผา และตามโขดหินในบริเวณวัดแห่งนี้ มาทำการแกะสลักพระพุทธรูปรอยพระพุทธบาท แกะสลักติดตามโขดหินมีหลายขนาด โดยเริ่มดำเนินการพัฒนาปรับปรุงวัดให้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมขึ้นมา อันจะเป็นประโยชน์ตามที่ได้ตั้งใจไว้ในการจัดตั้งสำนักวิปัสสนาผาธรรมนิมิตแห่งนี้ ทั้งในเรื่องของการสร้างพระอุโบสถศาลาโรงฉัน และศาลาเพื่อใช้ปฏิบัติธรรม รวมถึงการสร้างประติมากรรมด้วยการแกะสลักพระพุทธรูปไว้บนหน้าผา อุทยานพุทธศิลป์ เพื่อให้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์คู่บ้านคู่เมืองของพะเยาตลอดไป และบังเกิดผล ให้สังคมเจริญงอกงามตามวิถีทางพระพุทธศาสนายิ่งๆสืบสถาพรขึ้นไป ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านครับความสวยงามของ จิตรกรรมนะครับ ผาฝาผนังนะครับแต่ฝาผนังนี่ไม่ใช่ฝาผนังวัดนะครับเป็นฝาผนัง ผาหน้าผาที่อยู่ในบริเวณวัดนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับที่นี่นะครับนับว่าเป็นอันซีนและเป็น สุดยอดที่ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับก็สำหรับผมนะฮะไหว้พระหนึ่งพันวัดก็พยายามที่จะไป เยี่ยมไปไหว้พระในสถานที่วัดวาอารามต่างๆบ่ว่าจะเป็นวัดน้อยวัดใหญ่วัดที่มีชื่อเสียงหรือวัดที่ไม่มีใครรู้จักนะครับผม รวมทั้งสำนักสงฆ์รวมทั้งเกี่ยวกับ วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาของเมืองเหนือล้านนาเฮาครับกับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับ ก็รายการไหว้พระหนึ่งพันวัดลำดับวัดที่ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนะครับจะเป็นวัดอะไรอย่างนะครับเชิญติดตามผมได้เลยนะครับ